แต่มันทั้งเอนะพี่จะเล็ก พี่เราก็ลดตัวนี้ก่อนได้นะ ไหนล่ะป้าถือให้แม่หน่อยลูก
อุ้ยเธอนี่ไงกับข้าว เดี๋ยวแม่ต้องซื้อเนี่ยต้อง เอาไปสลอแล้วเนี่ย แกง โคลิง
ขายซื้อน้ำแม่ดิ
เอาอันไหนดีอ่ะ
เอาอันไหนจะไงจะไงล่ะ
อันนี้ไม่อร่อย
อุ้ยอันไหนก็อร่อยหมดแหละ
อันนี้อร่อย
สวยๆนี่
อันนี้ก็อร่อยโอ้ยสีกระหอมใส่ อะไรนะพริกแกง
อันนี้น่าจะอร่อยนะ
อันนี้นะ โอ้ยอร่อยเนาะมันจะอร่อย
ถ่ายเสร็จพอถ่ายเสร็จก็ซื้อด้วยดิ100 บาท
ไปเอาไปให้แม่แกงสับๆให้มันยุ่ยๆ
เนาะ เอาใส่ผักใบโหระพาด้วย
ใส่เยอะนะอู้อันนี้ลูกไม้ด้วยอร่อยมันจะอร่อยนะแบบเคี้ยวอร่อยปาก
เออ
เออมันจะอร่อยนังเกงในเนี่ยแกงเกงใน
อันนี้อะระบายด้วยเนี่ย
อันนี้ระบายโอ้ยมันระบายน้ำได้ดี
เออ
เขาไทยให้ขายดีๆเนี่ยได้ซื้อ
ไอ้งั้นก็มาฝากซื้อกับข้าวตรงนี้ด้วยอุ้ยอร่อยกับข้าวตรงนี้นะอร่อยมากเลยนี่อุ้ย
เคยกินแล้ว
28มันก็น่าจะ
แค่นี้แหละบ๊ายบาย